มาจากลูกของท่าน
ทูต
ท่านทูตท่าน
ท่านทูตนะลูกไม่ใช่โรงเรียนนานาชาติที่เรา
ที่ที่ทั่วไปอย่างนั้นแต่ก่อน
จ่ายเงินจ่ายเงินเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
ใช่
เฉพาะลูกทูตและลูกผู้ใหญ่ในกระทรวงการต่างประเทศเท่านั้น
ทั้งทั้งโลกเลยที่จะเจอกันตรงนั้น
ที่มาอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นว่าทำไมเราต้องรู้ภาษาหลายหลายภาษาเพื่ออะไรทั้งที่ ความหมายเดิมเหมือนกัน เนี่ยสงสัยไหม ภาษาอย่างเช่นเราบอกว่า hot dog ก็คือ hot dog รู้จักไหม hot dog ตอนเด็กๆเรา
มีไส้กรอกอยู่ข้างใน
ไส้กรอก ภาษาไทยเรียกว่าไส้กรอกภาษาอังกฤษเรียกว่า hot dog ภาษาไต้หวันก็คือเรียก อะไรอ่ะคือ ตอนตอนนี้จำไม่ได้ก็คืออะไรสักอย่างอ่ะ เอ่อ
อ่ะต่อ
อ๋อ whatever แล้วยังไงก็คือไม่เป็นไรแต่มันคือคือชื่อเหมือนกันไอ้ไม่เหมือนกันแต่ความหมายเหมือนกันแล้วเพราะอะไรอ่ะทำไมต้องเป็นอย่างนี้ สุดท้ายมันรู้เลยว่า อ๋อ ยังไงนะภาษามันคือแค่ surface แค่แค่เปลือกนอกลึกๆทุกอย่างมันมีความหมายลึกๆเลยซึ่งเราต้องเรียนรู้ตรงนี้แต่เราไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วเราก็เรียนไปเรียนไปเรียนไป แล้วก็สุดท้ายเราก็รู้เลยว่า ทำไมอยู่ดีๆตอนหกขวบ ทุกคนเขาก็เล่นกันนะแต่เราชอบอยู่คนเดียว
ไหนใครหกขวบ